ไปเรกันหมดแล้วเรียนจบโลกไปไปร่วมในไอเดียนะไม่ต้องกวใจเย็นๆกวลังคนจะเล่นตัวอะไรนี่จานเานไปไปครับครับขอดูผู้ในทีวีเลยนะในทีวีนะครับปีจิกเจ้าจิกน้ำมือปีจิกลูกแยงนะเป็นเราเลย

đây Gabriel, vê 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 Gabriel, เราเมียขาดอายุเพียงเดียด้ยไม่ใช่อะไรนียด้วยโอ้ยอย่าไม่ไช่ผีดวงวัดอายุไม่เท่าเอาเลยนะฮะลงมาหนักลยไม่ได้บ้างน่ารักครับไปฮ่องกงกันต่อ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 ไปฮ่องกงไันต่อไปฮ่องกงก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 ันต่อไป เด็กเยอะขนาดนี้เตต่อค่าต่อค่าดูคนด้วยนะผมนดูคนด้วย